หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นลดเหลือหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดพันบาท เท่ากับว่ารับส่วนลดจุกๆไปเลย ห้าหมื่น บาทนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเซลล์สองจากเต็นท์โยรัชดาค่ะ วันนี้นะคะสองก็มีรถที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่หายากมากๆเลยนะคะสำหรับ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากมองหารถที่เป็นทรงสไตล์เรียบหรูแต่ราคาไม่แรงมากนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์กันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ บี เอ็ม ห้าสองศูนย์ ดี นะคะ เป็นตัว F สิบเอ็ด Touring เป็นรถปี สองพันสิบสอง รถปี สองพันสิบสอง แต่สภาพเนี่ยคือใหม่มากนะคะ ไม่เก่าไม่โทรมเลยนะคะ ที่บอกว่ารถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่หายากนั่นคือตัว เอฟ สิบเอ็ด เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราจะเจอแต่รถที่เป็นทรงสไตล์ซีดานนะคะ แต่สำหรับตัวนี้เนี่ยเป็น ห้าสองศูนย์ ดี เป็นทรงแวนนะคะทุกคนรูปทรงของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากซีดานขนาดไหนนะ เดี๋ยวสองจะพามาดูบอดี้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ มาเริ่มจากตัวด้านหน้าของเขาก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์นะคะ ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมที่เป็นสีเงินนะคะ เดี๋ยวดูด้านหน้าแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันค่ะ ค่ะสำหรับตัว เอฟ สิบเอ็ด คันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นชุดแต่ง M Sport รอบคันนะคะ รวมถึงล้อแม็กด้วยนะคะ ล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็ก M ขนาดขอบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า นะคะ กระจกมองข้างนะคะจะเป็นพับ ไฟฟ้านะคะ และที่สำคัญเลยรถปี สองพันสิบสอง นะทุกคน แต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นประตูทั้งสี่ด้านเนี่ยเป็นประตูดูดนะคะ นี่ถือว่าล้ำมากๆเลยนะคะ มาดูด้านข้างกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะ ค่ะมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับตัวเจ้า เอฟ สิบเอ็ด คันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูที่เก็บสัมภาระกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นประตู เปิดปิดไฟฟ้านะคะ แค่ไม่ต้องดึงแรงอ่ะแค่บีบทีเดียวก็เปิดละ เราไม่ต้องใช้แรงมากนะคะ แต่ว่าที่เก็บสัมภาระต้องบอกเลยได้ว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยกว้างมากๆเลยนะกว้างกว่ารุ่นอื่นด้วยซ้ำไปนะคะที่เก็บของสำหรับใครนะคะ ที่ชอบเก็บของไว้เยอะๆอย่างเงี้ยคันนี้ตอบโจทย์กันเลยทีเดียวนะคะ เวลาปิดก็จะเป็นเปิดปิดแบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวสอง พาไปดูด้านในรถกันค่ะ ค่ะสำหรับภายในคันนี้นะคะ ก็จะออกเป็นโทนสีดำนะคะ ทั้งคอนโซลด้านหน้าแล้วก็เบาะหนังเนี่ยเบาะหนังก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับตัว Memory Seat ด้วยนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย Multi Function นะคะคันนี้ถือว่าออปชั่นก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ สั่งการด้วยระบบ iDrive เช่นเคยนะคะ และที่สำคัญรถปี สิบสอง นะ อย่างที่บอก คันนี้นะคะ หลังคาของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ panoramic sunroof ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราดูด้านหน้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างค่ะ เบาะผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ถือว่านั่งสบายมากๆเลยนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนทรงผู้บริหารเลยและที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะ ทั้ง ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะมีจอให้ผู้โดยสารด้านหลังได้ดูกันด้วยนะคะอ่าแล้วก็ตรงกลางของเขานะคะเช่นเคยก็จะมีเป็น ที่พนักแขนนะคะแล้วก็ตรงนี้ถือว่ามีมีที่เก็บของให้ด้วยนะคะอ่าส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวดูภายนอกภายในกันแล้วเดี๋ยวสองพาไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ค่ะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นตัว ห้าสองศูนย์ ดี นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซล Twin Power Turbo นั่นเองนะคะสภาพเครื่องยนต์เนี่ยคือใหม่เลยนะคะและที่สำคัญนะคะทางร้านเรามีการรับประกันโครงสร้างรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีไฟไหม้หรือตัดต่อตัวถังหรือเลขไมล์นะคะเลขไมล์เนี่ยจะเป็นเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รถสวยๆอย่างนี้หายากแบบนี้นะคะ มาดูกันว่าทางร้านจะตั้งขายอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว เอฟ สิบเอ็ด ปี สองพันสิบสอง นะคะรุ่นหายากสำหรับราคาที่ตั้งขายนะคะตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทแต่สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจแล้วก็แจ้งทางแอดมินนะคะว่าดูจากคลิปที่เซลล์สองรีวิวมานะคะรับส่วนลดทันทีนะคะจาก หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น ลดเหลือ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่ากับว่ารับส่วนลดจุกๆไปเลย ห้าหมื่น บาทนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะสามารถโทรมาหาสองโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ เก้า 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 หรือติดต่อมาทางช่องทางของเพจโยรัชดาสำนักงานใหญ่นะคะแจ้งเจ้าหน้าที่แอดมินว่าดูคลิปจากที่รีวิวของเซลล์สองมานะคะรับส่วนลดและสิทธิพิเศษอีกมากมายนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะสองจะมาพร้อมกันกับรถคันไหนนะคะฝากติดตามไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ